สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด
มาในโทนแม่ชีอีกแล้วเสื้อขาวเออเสื้อขาวอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เราชอบใส่เสื้อขาวกันเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพวกเราก็จะ อันนี้เป็นคลิป unbox
ใช่
อืม unbox อัลบั้มที่พวกเราเฝ้ารอมานานแสนนานเออ วันนี้พวกเราก็ได้มาในครอบครองแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเราก็ค่อนข้างที่จะตามหากันมานานๆมากๆเลย
ใช่ จริงๆที่ทำช้าเพราะว่าเราตามหากันด้วยแหละ
ใช่ เพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าคือ
อืม
ในวันที่เปิด เปิด เปิดให้ pre-order ใช่ไหมคะ เราก็แบบ เฮ้ย เราก็กดกันนู่นนี่นั่น ทั้ง ทั้งกดเอง ทั้ง pre ร้าน
อืม
อืม แต่ด้วยความที่ อ่า ฮันบินเนาะ ทำเป็นบั้มการกุศลนะคะ แล้วจำกัดทำมาแค่ หนึ่งหมื่น อัลบั้มเท่านั้น
คือน้อยมากนะ ถ้าให้เทียบกับจำนวนคนอ่ะ
ใช่ ฮันบินคือแบบ
เออสุพรีมมาก
ได้อาจจะความตั้งใจแหละ ฮันบินก็คือเหมือนว่าแบบทำเป็นอัลบั้มการกุศลนะคะ นอกจากจะขาย เอ่อ ให้ทุกคนได้ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วนะคะ ก็ยัง
ไม่รวม
สามารถ stream ได้ในทุกช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลย
อืม ถูกค่ะ
นะคะ ซึ่งก็ด้วยความที่มันมีแค่ หนึ่งหมื่น อัลบั้ม เราก็
ด้วยความที่เราเป็นเมนฮันบินด้วยเราก็เลยได้มาคนละบั้มเท่านั้น
ใช่ ได้มาแค่นิดหน่อย โชคดีมากที่ได้มา
ใช่
คือมันมี story แหละทุกคน คือเราอ่ะ คือวัน วันที่เปิดบั้มน่ะ แท็ก แท็กตลาดอ่ะ คือแบบติด top สิบ ไอ้ติด top แบบติดเทรนไทยอ่ะ
แตกมากอ่ะ คือแตกอ่ะ
เออ
แตก
แล้วคือในใน
ตลาดแตก
ในแท็กตลาดก็คือมีแต่คนหาซื้อไม่มีแม่ค้าจ้า
เออ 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 ก็คือว่าเหมือนเท่าที่ดูอ่ะ ก็คือแบบใครที่กดเยอะๆ ส่วนใหญ่จะไม่ได้นะ แบบ
กดเยอะก็แบบ
หลายๆบั้มอ่ะ
เออก็ได้แบบเฉลี่ยกันไปนะคะ
เออ อืมอืม ซึ่งพี่อ้อมกำลังแกะ
เอออยู่
จากห่ออยู่สดๆร้อนๆนะตรงนี้นะคะทุกคน
ใช่ ใช่อยู่มันยังอยู่ในนี้อยู่เลย
<laughs> ซึ่งมันได้มาคนละบั้มอยู
ยังอยู่แบบนี้ ใช่ เราก็ได้มาคนละบั้มนะคะ
่
ต้องเล่าก่อนว่าคือแบบอันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เออ
สำหรับคนคุณคนนั้นที่ทักเรามา
<laughs>
คือแบบ
มีนะ
เพราะว่าเราอ่ะ
เอาไหม
โดนยกเลิกออเดอร์ไปประมาณแบบ
ทุกร้านอะ
สามสามสี่รอบอ่ะ
ทุกร้านที่กดเองอะรู้สึก
เออ ทั้งที่แบบทั้ง
อืม
ทั้งที่ตัวเองกดเอง ทั้งพีร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็แบบโดนยกเลิกไป
นั่นแหละ ในขณะที่อ้อมแกะ
ใช่
อ้อมก็จะมาแกะห่ออันนี้นะจ๊ะ
เออ ใช่ อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาแกะก่อน
คือความปลาบปลื้มคือเราได้คนละบั้มนะ ตอนนี้อยู่ในมือ
เออ วันเออวันวันนั้นน่ะถ้าอ่า ก็จะก็จะเห็นได้ว่าแบบบางบางมันก็มีบาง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 คนนะที่เหมือนแบบ เขาก็อัพราคากันใช่ไหมอ่ะในแบบเพราะว่าด้วยความที่มันมีน้อย
อืม
เออแล้วหายาก แต่เรา
แต่ไม่อยากให้อัพเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นการกุศลอ่ะ
ใช่แต่เราโชคดีมากที่เราเจอคนที่ใจดี แล้วก็ได้มาในราคาที่ปกติ
อืม <laughs>
ได้มาราคาที่ปกติ
ให้ ปกติ
ใช่ ก็คือคุณคนนั้นน่ะเขาทักเรามา แล้วก็แบบเอ้ยตัวเองยังหาอยู่ไหม
อืม
หาค่ะ ตัวเองเท่าไหร่คะ ราคาปกติเลยเขาแบบ คือ ที่รู้ว่ามันเป็นราคาปกติ เพราะว่ามันก็เป็นราคาเดียวกันกับที่ตัวเองกดเอง แต่ว่าของตัวเองโดนยกเลิกไปไง
อืม อืม
ก็เลยแบบ เอาค่ะ แล้ววันนั้นก็คือแบบ
เอาเลย
เอาเลย ตอนคุณเขาทักมาตอนห้าทุ่ม <laughs>
ดีนะยังไม่นอน
ใช่ คุณเขาทักมาตอนห้าทุ่มแล้วก็แบบโอเคค่ะตัวเอง เรียบร้อยได้มาขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต้มบุญเราอาศัยบุญตัวเองก็คือไม่มี
ไม่มีเพราะปกติก็คือแบบ ใช้เงินแก้ปัญหา
เรียบร้อยค่ะทุกคนน้องออกมาแล้ว
น้องออกมาแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้างนะจ๊ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันเลย
ใช่
คือ อ่ะปาแกะก่อนเดี๋ยวเล่า
อ่ะพี่ระหว่างพี่เล่า story หนูแกะของหนู
ไปดูดูเออ อืม คือแบบทุกคนดูแบบมัน
จริงๆไม่อยากจะแกะให้มัน ให้มันเสีย <laughs> ขนาดซองยังอยากเก็บอะ
ฉันมีไอ้นี่
อะไร
ไอ้ ซีล แรปอาหารอะ
แล้ว <laughs> ไม่สิอยากได้แบบของของจากโรงงานของน้องอ่ะ
<laughs> เอาไปไอ้นี่ได้ป่ะแบบ ไปให้เขาซีลให้แบบมีร้านรับซีล ไหมคะคือเราก็อยากแกะแล้วก็อยากเก็บในสภาพเดิมด้วย
อยากได้
แต่ด้วยความที่มันมีแค่ บั้มเดียว มีได้แค่คนละบั้มไง
คุณ
อืม
<laughs> อันนี้คือแบบว่า
คืออันเนี้ยดูถ้าดูปกติก็คือมันเป็นแบบเหมือนเป็นปกอัลบั้มซีดีแบบธรรมดามากเลยนะทุกคน
ใช
ที่มันเห่ มือนว่า คือด้วยปกติเอ่อเดี๋ยวนี้ใช่ไหม อย่างล่าสุดที่เรา unbox อัลบั้มบ๊อบบี้ไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบมี มีกล่อง มีเคส มีอะไรเยอะแยะมากมายที่อยู่ในอัลบั้มนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่เป็น Love Streaming นะคะ ของ ฮันบินนะคะ ก็คือแบบ มัน มันเหมือนเมื่อก่อนอะ
สมัยสมัยก่อน
เออ ใช่ไหม แต่ว่ามันดู
ที่มันเป็นซีดีธรรมดาไม่ได้เป็นกล่องแบบหรูหราแบบกล่องกระดาษกล่องเหล็ก
ใช่
อะไรเยอะแยะอันนี้คือแบบ
อันนี้ก็คือแบบ ธรรมดาเลย
แกะออกมาได้เลยอ่ะ
น่ารักมาก
คือนี่คือเบามือนะอยู่เพราะเราอยากเก็บอีพลาสติกนี้อ่ะเพราะพลาสติกนี้มาจากแบบเกาหลีอ่ะ <laughs> แล้วก็ แล้ว บางคนเป็นไหมแบบอืมฉันอยากเก็บทุกอย่างไว้คือถ้าเป็นปกติก็คือแกะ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 ออกมาเลยใช่ไหมแต่นี่คือแบบไม่ใช่ฉันต้องว้าออกมาแล้ว
เออ ในวันที่เราถ่ายกันอยู่นะคะพายุเข้านะคะทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ตามนั้น
พายุฤดูร้อนของไทยนะเอง
<laughs> พายุฤดูร้อนนะคะ
คิดว่าหลายๆจังหวัดน่าจะโดนแหละเออก็รู้เลยว่าวันไหนอะไรเงี้ยก็ก็นั่นแหละเราเพิ่งได้อ่ะเออคนก็คือว่ามันจะบอกว่าเปิดพีก็ไม่ได้จะบอกเพราะว่าแบบเหมือนเขาทำไว้แล้วหนึ่งหมื่นบัมพอพอถึงเวลาสั่งแล้วก็คือถ้าอยู่เกาหลีนี่คือสองสามวันได้เลย
อืม ใช่เราก็ใช้เวลานิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไร
เออ นี่นะคะแกะออกมาแล้วอันแรกก็จะเป็นแบบกล่องพลาสติกแล้วข้างหลังอ่ะมันมีสิ่งนี้
ก็คือเหมือนเป็นอ้าวเป็นซอง
มันคืออะไรคะ เจอซองแบบนี้ไม่กล้าแกะอ่ะ
ต้องมี ต้องมีต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่เลย
จะแกะนี้จะแกะบั้มก่อนเลยแกะนี้ก่อน
แกะซองก่อนก็ได้
ประหนึ่งการเชิญอ่ะอุ้ย
อือ
พี่มีคัตเตอร์ไหมเราอยากจะพลึดไปอ่ะเราไม่อยากแบบ
ไม่มีแก
ช่วยบอกเราทีว่าแกะยังไงให้สมบูรณ์แบบที่สุดอ่ะอ่ะพี่เล่าต่อ
เขาก็เขาก็งง
หนูว่าตรงนี้น่าจะนาน
เออนั่นแหละก็คือเราก็ได้มาสองบามจากสองที่
มีดก็ได้นะอ่ะหนูไปแกะมีดก่อน
เออ <laughs> นะคะเดี๋ยวมามันมันดูเรียบๆนะแต่ว่ามันแบบมันดูมีอะไรอ่ะมันดูถึงความใส่ใจนะคะอันนี้ก็คือแบบเป็นเป็นรูปหน้าที่ทุกคนจะเห็นอยู่ในอ่าหน้าปกดิสต่างๆนะคะในทุกแพลตฟอร์ม stream เลยอ่ากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วจ้าใช้มีดมาไม่มีคัตเตอร์ก็ใช้มีดเนาะ
ได้
เฮ้ยมันคืออะไร
ในซองในซองอุ้ย
อู้ คุณพาสเตอ
เออ
ร์
โคตรฮันบินอ่ะ
พาสเตอร์ให้ดูเหมือนแบบสี่ช่วงเวลา
เออ
ก่อนพระอาทิตย์ตกกำลังจะตกแล้วก็เริ่มตกแล้วแล้วก็มืดแล้วอุ้ยชอบจังอันนี้อันนี้ไม่ใช่แผ่นแผ่นวัดไข้ของเด็กนะที่แบบว่าเคยเคยเห็นใช่ไหมสมัยก่อนมันจะมี
เออ เออ
<laughs> แล้วก็แบบมันแถบสีขึ้นมา
เออ ไม่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยฮันบินเคยมา spoil ใน Twitter
อืม
ถ่ายให้เห็นเลยอะก็คือแบบว่าฮันบินเอาตัวเนี้ยตัวตัวเนี้ยติดที่แก้วน้ำแล้วก็ถ่ายรูปมาแล้ววันนั้นก็คือแบบเป็นมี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 ของหลายอย่างเลยมีของที่แบบแฟนๆทำให้
อืมอืม
เออแล้วก็แบบมาถ่ายรูปลงก็แบบ
ชอบจัง
ไทม์ไลน์แตกมากจ้า
จริงๆฮันบินเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับมา
ใช่ แล้วส่วนตัวนี้
คิว อาร์ code
อ่ะ ใช่ อย่างจากที่บอกไปนะคะว่า Love Streaming นะคะ เป็นอัลบั้มการกุศลนะคะ นอกจากที่จะซื้ออัลบั้มแล้วก็ได้ทำบุญด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ที่ที่แนบมาด้วยก็คือจะเป็น คิว อาร์ code สำหรับ อ่า World Vision นะคะ สำหรับใครที่อยากจะบริจาคในนามของตัวเองนะคะ เป็นการส่วนตัวก็สามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ร่วมทำบุญกันได้เลยนะคะ อ่ะต่อไป
ตอนนี้แล้วมันมีอะไรพิเศษที่สุด
เออรู้แหละ
<laughs> ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม
มันสะท้อนนิดนึง
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
มันเป็นลายมือของฮันบินไงทุกคน
พิเศษมาก พิเศษมาก
ใช่ เป็นลาย เป็น เป็น track list นะคะที่
สามเพลง
ก็ ก็คือเป็น เป็นลายมือฮันบินเขียนเองที่บอกว่าเป็นลายมือฮันบินก็คือแบบ
ใช่ใช่
เราก็จะคุ้นเคยกับลายมือฮันบินอยู่
นะจ๊ะอืม
เออแบบนี้ ประมาณนี้ อ่ะ เรามาแกะข้างในกันดีกว่า อ่ะ ต้องให้ทุกคนดู ดู ดูก่อนว่ามันเป็นแบบนี้นะ
ใช่
อ่ะ พอแกะออกมา
พอแกะออกมา
เปิดซิ เปิดซิ
เนี่ย แต่เอาจริงๆกล่องแบบเนี้ย มีข้อเสียคือมันแตกง่ายมาก
ใช่
คุณ
ทุกคนเห็นนี่ไหม
<laughs> เห็นแล้วล่ะ
เฮ้ย
ต้องเห็นแล้วล่ะ
นึกว่าสกรีนใส่
ไม่
ไม่ มันเป็นแผ่นใส
เห็นใส
ทุกคนตอนนี้ใช่ไหม ก็คือเหมือนว่าตอนปิดอ่ะ ก็จะมี
ก็จะเป็นแบบ
พาส
คัตเตอร์แปะเออ
พาสเตอร์ติดตรงนี้ พอเปิดออกมา เอาเปิดใหม่สิ
<laughs>
อันนี้พาสเตอร์ก็จะหลุดออก ก็จะเปิดมันเหมือนเป็น
น้องก็จะเป็นแบบ
เฮ้ย มันน่ารักอ่ะ
อืม เราก็คือชอบว่า
มันถ้ามันก็เป็น
แกะออกมา หน้าพี่อ้อม มีพลาสเตอร์แปะ <laughs> ได้อยู่นะ
เออ
ได้อยู่นะ ถ่ายรูปเก๋ๆ
เฮ้ยว่าน่ารักว่ะ
เออ ใส่ใจอ่ะ
โคตรใส่ใจรายละเอียดเลยอะคือแบบ
เอ้ย รู้วิธีเล่นแล้ว ก็คืออย่างนี้ แล้วก็ถ่ายรูปออกมา แล้วก็เป็นหน้าเราพร้อมพลาสเตอร์ แล้วก็แบบ
เอ้ย
เป็นฟิลเตอร์ได
ใช่ มันเป็น้ฟิลเตอร์ได้เหรอ
เออ ถ้าพี่ไว้ไกลๆอ่ะ มันก็จะคุมทั้งหน้าไงแบบ
มาเอาไว้ตรงนี้
เออ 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 หนุกดีว่ะ แล้วก็ซีดีก็ ก็ไม่มีอะไรที่ที่เป็นหน้าน้อง
ก็ไม่มีอะไรก็เป็นแค่
ก็สกิน สกินก็ปกติดีนะ
อืม
เออ ชอบ ชอบมาก
ชอบชอบโคตรเท่อะ
ผิดด้าน <laughs> ผิดด้าน
ผิดด้าน อ๋อด้านนี้
นั่นแหละนะจ๊ะ นะจ๊ะ ของแถมไม่เยอะ แต่ดีต่อใจ มากมาก มาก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 
ใช่ คือทุกคน เอาจริงๆอ่ะ คือ <clears throat> ถ้า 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 ถ้าให้เปรียบเทียบใช่ปะ
คุณเพิ่งเห็น
อืม ว่า
นี่นะ แปะพลาสเตอร์นะ
ใช่
พอเปิดออกมานะ เป็นแผล
มันก็จะเป็น
เป็นแผล
ใช่ไง
เพิ่งเห็นนึกว่าเออมีพลาสเตอร์อยู่แล้วแต่ไม่คือปิดแผลไว้
มันมีสองอัน
เออ เอ้ย
ก็คือในในใน เอ็ม วี อ่ะ หรือว่าในโพสที่ไอ้นี่ใช่ไหมก็คือมันจะจะมีแบบติดพลาสเตอร์อยู่ที่หน้าก็คือสองอัน
อ่าอ่า อ่า
คือเอาจริงๆมันก็เหมือนเป็นตัวแทนสื่อถึง น้องๆ หรือว่าเด็กๆนะคะที่ อ่าของ World Vision ที่อยู่ในความดูแลของ World Vision ที่แบบ เป็นองค์กรการกุศลนี้นะคะ ก็คือแบบมันก็เหมือนเป็นการช่วยเยียวยา
ใช่
เงิน รายได้จากการทำ อัลบั้มนี้นะคะ ก็คือจะมอบให้น้องๆใช่ไหมเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแบบไปเยียวยาไปช่วยดูแลรักษาบาดแผลให้กับน้องๆลงส่วนในส่วนตรงนั้นด้วย
ถูกค่ะ อ๋อนึกออกแล้วพี่ มันไม่ใช่แบบว่าค่อยๆมืด แต่
มันค่อยๆสว่าง
แต่ถ้าดูดีๆพลาสเตอร์อ่ะมันจะค่อยๆสว่างขึ้น มันแบบ ความหวังอ่ะเพิ่งเอามาเรียงกันดีๆ
ใช่มันหมายถึงความหวังอ่ะโอ๊ย
พระอาทิตย์ไอ้กำลังแบบ ค่อยๆแบบสว่างขึ้น ชอบจัง ใส่ใจอ่ะใส่ใจมากเลยอ่ะ ซี อี โอ คนเนี้ย
detail แบบ detail เยอะมากเลย ดูแบบเรียบๆง่ายๆนะ แต่ทุกทุกที่แบบ
ทุกที่มันมี story
ดูมี detail มาก
เออ story คือมันแบบ มันดืออ่ะ
ๆอืม
มันดือต่อใจมากเลยอ่ะ ถ้าจะบอกให้ทุกคนไปหาซื้อ ถ้าทุกคนซื้อได้ก็ก็ซื้อกันนะคะ
โอเค ถ้าสมมติว่าถ้าอ่า ถ้าเราแบบวิเราหาแล้วมันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ stream ได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยนะคะ
ถูกค่ะ
YouTube เอ่ย Spotify เอ่ย Melon เอ่ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สามารถ เข้าไปเปิดฟังกันได้ แล้วเงินรายได้นะคะ จากค่าลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะเป็น เงินทำเงินทำบุญที่เข้าสู่องค์กร World Vision
ถูกต้อง
ฝากด้วยนะคะสำหรับอัลบั้ม Love Streaming ของฮันบินหรือว่าพี่ BI ของเรานั่นเอง
วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
กว่าน้องจะเดินทางมาถึงเรา ใช้เวลามาก
นั่งนั่งเรือมา